นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยังกินจิ รัตมัตถิ ทัตรัตถนิเวสเน สัพพานิเตอุปยันตุ ทีตรังเทหิราชิโน นะโนวิวาโหนาเคหิกตปุปโป กุทาจนัง ตังวิวาหังนะสังยุตตังกะถังอัมเหกโรมะเสติ อิทังสัทธาสาวัตถิยังอุปนิสสายะเชตวเนวิหรันโต อุโปสถิเก อุปาสเกอารัพภะ กะเถสีติ ณ บัดนี้ อาตมาภาพจะแสดงพระไตรปิฎกเทศนามหาวิตถารในในคัมภีร์ขุททกนิกายมหานิบาตชาดกกันที่สองร้อยยี่สิบเอ็ด ว่าด้วยเรื่องภูริทัตตชาดก อันเป็นเรื่องที่หกในมหานิบาตชาดกซึ่งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเรื่องทศชาติสืบต่อไปโดยสมควรแก่เวลา ดำเนินความว่าเมื่อพระบรมศาสดาจารย์ประทับอยู่ที่พระเชตวนาราม อาศัยกรุงสาวัตถีเป็นที่ทรงบิณฑบาต ทรงปรารภพวกอุบาสกผู้รักษาอุโบสถให้เป็นต้นเหตุจึงตรัสเทศนาชาดกนี้ให้เป็นผล มีคำเริ่มต้นว่ายังกินจิ รัตมัตถิเป็นอาทิ กล่าวคืออุบาสกพวกนั้นเมื่อวันอุโบสถเวลาเช้าก็พากันมาสมทานอุโบสถแล้วบริจาคทานพอถึงเวลาเที่ยงแล้วก็พากันไปหาเครื่องสักการะบูชามีดอกไม้ของหอมเป็นต้นแล้วก็พากันไปยังพระเชตวันวิหารพร้อมกันนั่งฟังธรรมเทศนาอยู่ในที่สมควรแห่งหนึ่ง ครั้งนั้นสมเด็จพระบรมศาสดาได้เสด็จไปประทับที่ธรรมสภาทอดพระเนตรดูภิกษุทั้งหลายโดยทรงพระดำริว่า บัดนี้เราควรจะแสดงธรรมเรื่องความประพฤติในปางก่อนของเราเพราะอาศัยพวกอุบาสกนี้เป็นต้นเหตุ ครั้นทรงดำริแล้วจึงตรัสถามว่าดูก่อนอุบาสกทั้งหลาย พวกเธอพากันอธิษฐานอุโบสถหรือ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า พวกข้าพระองค์พากันอธิษฐานอุโบสถพระเจ้าข้า จึงตรัสว่าเป็นการดีแล้วอุบาสกทั้งหลาย แต่ว่าการที่พวกเธอรักษาอุโบสถโดยมีพระพุทธเจ้าเป็นผู้สั่งสอนเช่นนี้ ไม่เป็นการอัศจรรย์ ไม่เหมือนพวกนักปราชญ์ในปางก่อน ซึ่งไม่มีผู้สั่งสอนแต่ยังละยศอันใหญ่ไปรักษาอุโบสถได้ ครั้นตรัสดังนี้แล้วก็ทรงนิ่งอยู่ พวกอุบาสกนั้นก็กราบทูลอาราธนาให้ทรงแสดงเรื่องอดีตต่อไป จึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในเวลาล่วงแล้วมา มีพระราชาพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระเจ้าพรหมทัต เสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี ท้าวเธอได้ตั้งพระราชโอรสให้เป็นอุปราช อยู่มาภายหลังทรงระแวงว่าพระราชโอรสนั้นจะคิดแย่งราชสมบัติ จึงตรัสสั่งพระราชโอรสว่า เจ้าจงออกไปจากประเทศไปอยู่ตามความพอใจ เมื่อสิ้นอายุของบิดาแล้ว จงกลับมาครอบครองสมบัติต่อไปเถิด พระราชโอรสก็ทูลรับพระราชบัญชา ถวายบังคมลาออกจากพระนคร ไปตั้งบรรณศาลาอยู่ที่ริมแม่น้ำยมุนา หาลูกไม้หัวมันมาเลี้ยงพระชนชีพอยู่ในที่นั้น ซึ่งเป็นที่ระหว่างแม่น้ำยมุนาและมหาสมุทรกับภูเขาต่อกัน อยู่มาวันหนึ่ง มีนางนาคตนหนึ่งซึ่งสามีตาย ก็เกิดความทุรนทุรายด้วยอำนาจกิเลส ได้ออกมาจากเมืองนาค ขึ้นมาเที่ยวตามริมฝั่งมหาสมุทร ได้พบรอยพระราชบุรุษพระองค์นั้น ก็สะกดรอยไปจนกระทั่งถึงบรรณศาลา เวลานั้น พระราชบุรุษไม่อยู่ โดยเข้าไปสู่ป่าเที่ยวแสวงหาผลไม้เสวย นางนาคนั้นจึงเข้าไปในบรรณศาลา ตรวจดูเครื่องใช้สอยต่างๆ ก็ทราบว่าเป็นบรรพชิต จึงคิดว่าบรรพชิตนี้บวชด้วยศรัทธาหรือไม่ จำเราจะทดลองดูให้รู้แน่ ถ้าบวชด้วยศรัทธาจริง ก็จะไม่ยินดีในที่นอนซึ่งเราจัดไว้ ถ้าไม่บวชด้วยศรัทธาก็จะยินดีในที่นอนซึ่งแต่งตั้งไว้ แล้วเราจะยึดเอาเป็นสามีของเราให้จงได้ ครั้นคิดดังนี้แล้ว นางนาคนั้นจึงกลับลงไปยังเมืองนาคนำเอาดอกไม้ของหอมทิพย์มาจัดที่นอนดอกไม้ไว้ในบรรณศาลา โปรยปลายด้วยเครื่องหอมแล้วกลับลงไปสู่เมืองนาค พอถึงเวลาเย็น เมื่อพระราชโอรสกลับมาถึงบรรณศาลา ได้ทรงเห็นเครื่องหอมอันนั้นก็ทรงนึกฉงนว่า ใครหนอจัดที่นอนนี้ไว้ พอถึงเวลานอนก็นอนบนที่นอนนั้น รุ่งขึ้นก็ออกไปสู่ป่าเสีย นางนาคนั้นก็ขึ้นมาดูอีก พอเห็นดอกไม้กระจัดกระจายก็ทราบว่าบรรพชิตนี้ไม่ได้บวชดด้วยศรัทธา จึงทิ้งดอกไม้และของหอมเก่านั้นเสีย หาดอกไม้และของหอมใหม่มาแต่งตั้งให้เป็นที่นอนอีก พอเวลากลางคืน พระราชโอรสก็ทรงนึกว่า พรุ่งนี้เช้าเราจะแอบดูให้รู้แน่ว่า ใครมาจัดที่นอนนี้ไว้ พอรุ่งเช้าขึ้นวันที่สามก็ออกจากบรรณศาลาไปแอบดูอยู่ในที่กำบังแห่งหนึ่ง พอเห็นนางนาคซึ่งจำแลงเพศเป็นนางมนุษย์เดินมา ก็มีความสิเนหารักใคร่ยิ่งนัก พอนางนาคเข้าไปในบรรณศาลา ก็ออกจากที่กำบังตรงไปยังบรรณศาลาซักถามว่า เจ้าชื่อไร เหตุไรจึงมาในที่นี้ นางนาคก็ตอบว่า ข้าพเจ้าเป็นนางนาคซึ่งสามีตาย ส่วนท่านเล่าชื่อไร เดิมอยู่ที่ไหน พระราชโอรสก็ตอบว่า เราเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าพรหมทัตอยู่ในกรุงพาราณสี ก็นางเล่าเหตุไรจึงมาอยู่ที่นี่ นางนาคตอบว่า เพราะต้องการสามี พระราชโอรสจึงบอกว่า ถ้าอย่างนั้นก็เป็นการดีแล้ว เพราะเราไม่ได้บวชด้วยศรัทธา คือเราถูกพระราชบิดาเนรเทศจึงได้มาบวช โดยเหตุนี้เรายินดีที่จะเป็นสามีของเจ้า ฝ่ายนางนาคก็ยินดีตาม แล้วนางนาคได้เนรมิตเรือนขึ้นหลังหนึ่ง พร้อมด้วยเครื่องใช้ทั้งปวง แล้วอยู่ร่วมกันกับพระราชโอรสโดยฐานะเป็นสามีภรรยากัน บริโภคแต่ของทิพย์เป็นอาหาร ครั้นต่อมาภายหลัง นางนาคนั้นก็ประสูติพระโอรสออกมาพระองค์หนึ่ง จึงพร้อมกันตั้งชื่อว่าสาครพรหมทัต ต่อมาภายหลังได้พระราชธิดาองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่านางสมุททชา ต่อมาภายหลังมีนายพรานคนหนึ่ง ซึ่งเป็นชาวกรุงพาราณสี ได้ไปพบพระราชโอรสนั้น ได้พักอยู่กับพระราชโอรสนั้นสามวัน ได้สนทนาปราศัยจนเป็นที่เข้าใจกันดีแล้วว่าใครเป็นใคร นายพรานนั้นจึงทูลรับอาสาจะนำเรื่องพระราชโอรสนั้น กลับไปกราบทูลพระเจ้าพาราณสีให้ทรงทราบ แล้วกราบถวายบังคมลากลับสู่กรุงพาราณสี แต่พอดีกับพระเจ้าพาราณสีได้สวรรคต พวกอำมาตย์ได้จัดการถวายพระเพลิงเสร็จแล้ว และประชุมกันเพื่อจะเสี่ยงราชรถหาผู้ครอบครองราชสมบัติ นายพรานนั้นจึงเข้าไปชี้แจงเรื่องพระราชโอรสนั้นให้ทราบแก่พวกอำมาตย์ พวกอำมาตย์ก็พากันดีใจให้รางวัลแก่นายพรานนั้นแล้ว ให้เป็นผู้นำทางไปเฝ้าพระราชโอรส นายพรานก็พาพวกอำมาตย์ออกไปสู่แนวไพร จนกระทั่งถึงที่อยู่ของพระราชโอรส พวกอำมาตย์ได้กราบทูลให้ทรงทราบว่าบัดนี้พระราชบิดาสวรรคตแล้วขอเชิญพระองค์ไปทรงรับราชสมบัติเถิดพระพุทธเจ้าข้าเมื่อพระราชกุมารได้ทรงสดับอย่างนี้แล้วจึงเสด็จเข้าไปบอกนางนาคในภายในห้องว่าดูก่อนน้องผู้เจริญพักบัดนี้พระราชบิดาของพี่สวรรคตแล้วพวกอำมาตย์มาเชิญพี่กลับไปรับราชสมบัติขอน้องจงไปด้วยกัน เราทั้งสองจะได้ครอบครองราชสมบัติในกรุงพาราณสีอันมีปริมณฑลได้สิบสองโยชน์ตัวเจ้าก็จะได้เป็นใหญ่ยิ่งกว่าหญิงหกพันนางฝ่ายนางนาคจึงกราบทูลว่าหม่อมฉันไม่กล้าจะไปเพราะหม่อมฉันเป็นชาตินาคีมีพิษร้ายแรงมักฉุนเฉียวในเหตุเล็กน้อยถ้าหม่อมฉันโกรธเคืองให้แก่หญิงคนใดด้วยเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วถลึงตาแลดู หญิงคนนั้นก็จะไม่ย่อยยับเป็นเถ้าถ่านไป ฝ่ายพระราชโอรสจึงอยู่เฝ้าอ้อนวอนอยู่อีกวันหนึ่งนางนาคมารวิกาจึงกราบทูลว่าหม่อมฉันไปไม่ได้เป็นอันขาดโปรดนำแต่พระราชโอรสและพระธิดาทั้งสองนี้ไปเถิดเพราะพระโอรส และพระธิดาทั้งสองนี้เกิดมีขึ้นด้วยพระองค์ถ้าพระองค์ทรงเมตตาหม่อมฉันแล้วขอให้พระองค์ทรงพระกรุณาชุบเลี้ยงไว้ให้จงดี แต่โอรสและธิดาทั้งสองนี้เนื่องมาจากธาตุน้ำอันเป็นธาตุละเอียดอ่อนอาจจะตายเสียในระหว่างทางด้วยถูกลมและแดดเพราะฉะนั้นขอพระองค์โปรดให้คนทำเรือขังน้ำให้ลูกทั้งสองลงเล่นน้ำในเรือเมื่อเสด็จไปตามทางเมื่อเสด็จถึงพระนครแล้วจงโปรดให้ขุดสระโบกขรณีไว้ให้ลูกทั้งสองลงเล่นน้ำจึงจะเป็นการดี เมื่อกราบทูลดังนี้แล้วนางก็กราบพระบาทพระราชสามีแล้วอุ้มลูกทั้งสองขึ้นโลมลูบจูบเกล้าด้วยความสิเนหาแล้วถวายแด่พระสามี พอพระสามีทรงรับแล้วก็ร้องไห้คร่ำครวญกลับลงไปสู่นาคพิภพ ฝ่ายพระราชโอรสผู้เป็นพระสามีก็ทรงพระโสกีกันแสงเสด็จออกจากห้องบรรทมไปหาพวกอมาตย์ พวกอมาตย์จึงพร้อมกันอภิเษกแล้วเชิญเสด็จกลับพระนคร พระราชโอรสผู้ได้รับราชาภิเษกเป็นเอกบรมกษัตริย์แล้วจึงโปรดให้พวกอมาตย์ทำเรือลำหนึ่งยกขึ้นบนเกวียนตักน้ำมาใส่ให้เต็มโปรยปลายด้วยดอกไม้อันมีกลิ่นและสีต่างๆกันลงใส่ไว้ในเรือแล้วให้พระโอรสและพระธิดาทั้งสองลงเล่นน้ำอยู่ในเรือนั้นจนกระทั่งถึงกรุงพาราณสี แล้วโปรดให้ขุดสระโบกขรณีสำหรับให้พระราชโอรสพระราชธิดาลงเล่นน้ำให้ผาสุกเป็นนิตยการ อยู่มาวันหนึ่งเมื่อถึงคราวน้ำไหลมาถึงสระโบกขรณีนั้นมีเต่าตัวหนึ่งตามเข้าไปอยู่ในสระนั้นด้วยเมื่อพระราชกุมารและพระกุมารีลงเล่นน้ำก็ได้พบเต่าตัวนั้นแล้วก็ตกพระทัยกลัวพากันขึ้นไปเฝ้าพระราชบิดากราบทูลว่ามียักษ์ตัวหนึ่งอยู่ในสระโบกขรณี พระราชบิดาจึงโปรดให้พวกราชบุรุษไปจับมาถวายพอพระราชกุมารกุมารีแลเห็นก็ทรงจำได้ได้ร้องโวยวายขึ้นว่านี่แหละเป็นอ้ายปีศาจ พระราชบิดาจึงกริ้วเต่าตัวนั้นแล้วตรัสสั่งให้ลงโทษ ในขณะนั้นมีราชบุรุษคนหนึ่งได้กราบทูลว่าควรจะเอามันใส่ครกโขลกเสียให้ละเอียด แล้วอีกคนหนึ่งจึงกราบทูลว่าควรจะโยนเข้าไปในกองไฟเอาเนื้อมาทำเป็นอาหารเสียคนที่สามกราบทูลขึ้นว่าควรจะเอามานอนหงายย่างบนถ่านไฟ คนที่สี่กราบทูลว่าควรจะเอาใส่ในกระทะน้ำร้อนเสียคนที่ห้าซึ่งเป็นคนมีนิสัยกลัวน้ำจึงกราบทูลขึ้นว่าควรจะเอามันไปทิ้งเสียที่น้ำวนในยมุนานาทีให้ถึงความพินาศอยู่ในน้ำวนนั้นเสียเป็นการดียิ่งกว่าอย่างอื่น เมื่อเต่าตัวนั้นได้ฟังอมาตย์คนหลังนี้กราบทูลขึ้นจึงโผล่ศีรษะขึ้นมาพูดว่าเราได้กระทำเวรไว้กับท่านอย่างไรจึงจะได้ลงโทษเราอย่างนี้โทษอย่างอื่นที่พอจะทำได้ก็มีอยู่เหตุไรจะนำเราไปทิ้งในวังน้ำวน ซึ่งเป็นโทษอย่างร้ายแรงขอท่านอย่าได้ทำโทษแก่ข้าพเจ้าอย่างนี้เลย เมื่อพระเจ้าพาราณสีได้ทรงสดับคำเต่าอย่างนี้ก็ทรงเข้าพระทัยว่าเต่าตัวนั้นกลัวน้ำวนจริงจึงโปรดให้นำไปทิ้งเสียที่น้ำวนในแม่น้ำยมุนา เต่าตัวนั้นจึงจมลงไปทางปล่องน้ำสำหรับไปยังนาคพิภพแล้วตกลงไปถึงเมืองนาคแต่ไม่ตายด้วยเหตุว่าตกไปทางสายน้ำในเวลานั้นนาคมานพตนหนึ่งซึ่งเป็นโอรสของท้าวทัตตรัฐะ กำลังเล่นน้ำอยู่ได้พบเต่าตัวนั้นก็ร้องไห้ช่วยกันจับเต่าตัวนั้นจึงคิดว่าเราหลุดพ้นจากเงื้อมพระหัตถ์ของพระเจ้าพรหมทัตมาได้แล้วมาบัดนี้ได้ตกมาถึงเงื้อมมือของพวกนาคอันหยาบช้าอีกทำอย่างไรหนอเราจึงจะพ้นอันตรายไปได้ครั้นคิดแล้วจึงเห็นอุบายอย่างหนึ่งซึ่งเป็นอุบายหลอกลวงจึงกล่าวขึ้นกับพวกนาคทั้งปวงว่า เหตุไรพวกท่านซึ่งเป็นบ่าวท้าวทัตตรัฐะจึงได้หยาบช้าเช่นนี้ตัวเรานี้เป็นเต่าชื่อว่า จิตตจูละเป็นราชทูตของพระเจ้าพาราณสีจำทูลพระราชสารโดยพระเจ้าพาราณสีมีพระประสงค์จะถวายพระราชธิดาแต่ท้าวทตรัฐะ พวกท่านจงนำเราไปเฝ้าพระเจ้าทตรัฐะพวกนาคมานพก็หลงเชื่อถ้อยคำของเต่านั้นจึงนำเต่าเข้าไปเฝ้าท้าวทัตตรัฐะกราบทูลให้ทรงทราบตามถ้อยคำของเต่านั้นทุกประการ พระเจ้าทัตตรัฐะได้ทอดพระเนตรเห็นเต่าตัวนั้นก็ไม่พอพระทัยจึงตรัสตำหนิว่าทูตอะไรเช่นนี้มีรูปร่างเลวทรามยิ่งนักไม่น่าจะทำหน้าที่ของทูตได้เลย ฝ่ายเต่าจึงกราบทูลขึ้นว่าข้าแต่มหาราชเจ้าอันผู้จะเป็นทูตนั้นจำจะต้องมีรูปร่างใหญ่เท่าลำตาลเชียวหรือธรรมดาร่างกายนั้นจะเล็กหรือใหญ่ก็ไม่เป็นประมาณกิจการที่จะทำนั่นแหละเป็นประมาณข้าพระองค์ขอกราบทูลให้ทรงทราบว่าพระเจ้าพรหมทัตซึ่งเป็นเจ้านายของข้าพระองค์นั้นมีทูตสำหรับใช้สอยราชการอยู่เป็นอันมากคือทูตมนุษย์ทำหน้าที่ราชการทางบก ทูตนกทำหน้าที่ราชการทางอากาศส่วนข้าพระบาทนี้ชื่อว่าขุนจิตตจูลทำหน้าที่เป็นราชการทางน้ำมีบ้านสวยอยู่เป็นอันมากขอพระองค์จงทรงทราบด้วยประการราชนี้เถิด ท้าวทัตตรัฐะจึงตรัสถามว่า พระเจ้าพาราณสีส่งเจ้ามาหาเราด้วยประสงค์อย่างไรกราบทูลว่ามีพระประสงค์จะทรงทำไมตรีกับพระองค์โดยจะถวายนางสมุททชาพระราชธิดาให้แก่พระองค์ขอพระองค์จงโปรดให้ราชทูตไปกับข้าพระองค์นัดวันรับพระราชธิดาเถิด ท้าวทัตตรัฐะได้ทรงฟังดังนี้ก็แสนจะยินดีจึงโปรดให้จัดการต้อนรับเต่านั้นตามสมควรแก่ฐานะของทูตแล้วตรัสสั่งให้นาคมานพสี่ตนว่าเจ้าทั้งสี่จงไปกับเต่าขึ้นเฝ้าพระเจ้าพาราณสีขอให้พระองค์ทรงกำหนดวันส่งพระราชธิดาให้เป็นการแน่นอน นาคทั้งสี่ก็รับพระราชโองการพาเต่าตัวนั้นขึ้นจากนาคพิภพบาดาลจนมาถึงแขวงกรุงพาราณสีพอเต่าตัวนั้นได้แลเห็นสระบัวแห่งหนึ่งซึ่งมีอยู่ในระหว่างแม่น้ำยมุนากับกรุงพาราณสีต่อกันก็มั่นใจว่าจะเอาตัวรอดจากพวกนาคได้แล้วจึงบอกแก่นาคทั้งสี่นั้นว่าเมื่อพระเจ้าพาราณสีกับพระราชโอรสและธิดา และอัครมเหสีได้ทอดพระเนตรเห็นเรากลับจากการไปเที่ยวทางน้ำแล้วมักจะทรงร้องขอดอกบัวและเง่าบัวเสมอเพราะฉะนั้นขอจงปล่อยเราให้ลงไปในสระนี้เถิดเพื่อจะได้เก็บดอกบัวและเง่าบัวไปถวายพระเจ้าอยู่หัวของเรา พวกนาคทั้งสี่นั้นก็เชื่อตามคำโกหกของเต่านั้นจึงได้ปล่อยเต่าลงไปในสระแล้วก็พากันรออยู่ ก่อนที่เต่าจะลงไปในสระได้สั่งไว้ว่าถ้าเราไปช้าจงพากันล่วงหน้าไปก่อนเถิดแล้วเราจะตามไปทีหลังว่าแล้วก็รีบลงไปในสระบัวซ่อนตัวอยู่เสียในที่กำบังแห่งหนึ่ง ฝ่ายพวกนาคเห็นเต่านั้นช้าไปจึงจำแลงเพศเป็นมานพหนุ่มน้อยเข้าไปเฝ้าพระเจ้าพรหมทัตในกรุงพาราณสีตามที่แสดงมานี้เป็นอันจบเรื่องในตอนหนึ่งซึ่งเรียกตามบาลีว่ากัจฉปะกัน เบื้องหน้าต่อไปนี้จะได้แสดงเรื่องที่สองซึ่งเรียกว่านครกันต่อไป มีเนื้อความว่าเมื่อนาคมานพทั้งสี่นั้นเข้าเฝ้าพระเจ้ากรุงพาราณสีแล้วก็ได้รับต้อนรับปราศัยเหมือนอย่างธรรมดาจึงกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้าข้าพระบาททั้งสี่เป็นทูตของท้าวทัตตรัฐนาคราช ท้าวทัตตรัฐนาคราชได้โปรดใช้ให้ข้าพระบาททั้งสี่มาเฝ้าพระองค์โดยที่ทัตตรัฐนาคราชได้ทรงสดับว่าพระองค์จะพระราชทานซึ่งพระราชธิดาอันทรงพระนามว่าสมุททชาให้เป็นมเหสีของท้าว ทัตตรัฐ ครั้นกราบทูลอย่างนี้แล้วจึงกราบทูลต่อไปด้วยคาถาประพันธ์ที่ได้ยกขึ้นไว้ในเบื้องต้นนั้นแปลความเป็นคำกราบทูลนั้นว่าไม่ว่ารัตนะสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ในพระราชนิเวศของท้าวทัตตรัฐ รัตนะสิ่งนั้นทั้งหมดจงเป็นของพระองค์ขอพระองค์จงประทานซึ่งพระราชธิดาแก่ท้าวทัตตรัฐเถิดพระเจ้าข้า เมื่อพระเจ้าพรหมทัตได้ทรงสดับดังนี้จึงตรัสตอบว่า ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาพวกเราไม่เคยทำการวิวาหะกับนาคทั้งหลายพวกเราจะทำการวิวาหะนั้นได้อย่างไรเพราะผิดวิสัยกัน เมื่อนาคทั้งสี่ได้ฟังพระราชดำรัสดังนี้จึงกราบทูลว่าเหตุไรพระองค์จึงส่งเต่าอันชื่อว่าขุนจิตตจูลลงไปกราบทูลเจ้านายของข้าพระองค์เล่าบัดนี้เกิดดูหมิ่นเจ้านายของข้าพระองค์ขึ้นพวกข้าพระองค์จำต้องทำการทดแทนแก่พระองค์ในบัดนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นใหญ่กว่ามนุษย์ พระองค์จะต้องทรงสละชีวิตและแว่นแคว้นเป็นแน่นอน ถ้าพวกนาคโกรธขึ้นแล้ว คนทั้งหลาย เช่นพระองค์จะทรงมีชีวิตอยู่ไม่ได้เลย เพราะพระองค์เป็นมนุษย์ที่ไม่มีฤทธิ์ ดูหมิ่นนาคที่มีฤทธิ์ ซึ่งเป็นบุตรของท้าววรุณในแม่น้ำยมุนา พระเจ้าพรหมทัตจึงตรัสตอบว่า เราไม่ได้ดูหมิ่นท้าวทัตตรัฐะผู้เรืองยศ เพราะเหตุว่าท้าวทัตตรัฐะเป็นใหญ่กว่านาคทั้งหลาย ถึงจะมีอานุภาพมากมายเพียงไรก็จริง ท้าวทัตตรัฐะก็เป็นกำเนิดงูไม่คู่ควรกับธิดาของเรา ตัวเราเป็นเจ้าชาววิเทหประเทศ ส่วนนางสมุทชาธิดาของเราก็คู่ควรกับราชกุมารอันเป็นอภิชาติยิ่งใหญ่เหมือนกัน ครั้นนาคทั้งสี่ได้ฟังพระดำรัสดังนี้ มีความประสงค์ใคร่จะปรงพระชนของพระเจ้าพรหมทัตเสียในที่นั้น ด้วยลมพิษ แต่หวนคิดขึ้นได้ว่า พวกเราเป็นทูตของท้าวทัตตรัฐะ โปรดให้มากำหนดวันวิวา จะหุนหันฆ่ากษัตริย์เสียเช่นนี้ย่อมไม่สมควร ที่ควรเราจะต้องกลับไปทูลท้าวทัตตรัฐะให้ทรงทราบก่อน ครั้นคิดกันแล้วจึงออกจากที่นั่ง แทรกแผ่นดินลงไปถึงนาคพิภพบาดาล พอท้าวทัตตรัฐะทอดพระเนตรเห็น จึงตรัสถามว่า ได้พระราชธิดาแล้วหรือ นาคทั้งสี่นั้นจึงพากันกราบทูลขึ้นด้วยความโกรธต่อพระเจ้าพรหมทัตว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า เหตุไรพระองค์จึงทรงใช้ข้าพระบาททั้งสี่ไปโดยไม่มีเหตุผล ถ้าพระองค์ประสงค์จะให้ข้าพระบาททั้งสี่ไปตายก็ควรจะให้ตายเสียในที่นี้ดีกว่า เพราะพระเจ้าพรหมทัตเป็นคนมัวเมาด้วยชาติตระกูล ได้ด่าว่าพระองค์ด้วยถ้อยคำต่างๆ อวดอ้างลูกสาวของเขาว่าเป็นชาติอันสูงสุด ไม่คู่ควรกับพระองค์ผู้ไม่ใช่ชาติมนุษย์ ขอพระองค์จงทราบด้วยประการละชนี้เถิด เมื่อท้าวทัตตรัฐะได้ทรงสดับคำกราบทูลสับปรับเช่นนี้ ก็ทรงพระพิโรธ จึงโปรดให้หาเสนานาคเข้ามาประชุมพร้อมกัน แล้วเปล่งพระสุรสีหนาฏประกาศว่า ท่านทั้งหลายที่เป็นพวกนาคกัมพระตสาคร คือเป็นพวกที่อยู่ตามเชิงเขาพระสุเมรุ อันเป็นฝ่ายมารดาของเรา จงเร่งกันเตรียมตัวกับบอกให้พวกนาครู้กันทั่ว แล้วพากันไปล้อมเมืองพาราณสี แต่อย่าได้ทำอันตรายแก่มนุษย์คนใดคนหนึ่ง ฝ่ายพวกนาคจึงกราบทูลถามว่า จะให้พวกข้าพระองค์ไปทำอะไร ตรัสตอบว่าท่านทั้งหลายจงพากันไปแผ่พังพานอยู่ตามบ้านเรือนบ้าง ตามสระน้ำบ่อน้ำบ้าง ตามทางเดินไปมาบ้าง ตามทางสี่แพร่งบ้าง ห้อยอยู่ตามเสาระเนียดบ้าง ส่วนตัวเราจะนิรมิตกายให้ใหญ่ยาว จะม้วนขนดหางล้อมกรุงพาราณสี ขู่ให้ชาวเมืองตกใจกลัวเมื่อนาคทั้งหลายได้ฟังรับสั่งดังนี้ก็พากันไปทำตามพระราชโองการส่วนท้าวธตรัฐะก็ไปกระทำตามที่ดำรัสไว้ ครั้งนั้นชาวเมืองทั้งหลายก็พากันร้องหวีดหวาดเกรงกลัวเข้าไปร้องทุกข์ขอให้พระเจ้าอยู่หัวยกพระราชธิดาให้แก่พญานาคฝ่ายนาคทั้งสี่ตนก็เข้าไปขู่พระเจ้าพรหมทัตด้วยกิริยาเหมือนจะฉกพระเศียรของพระองค์จึงตรัสขึ้นสามครั้งว่าเรายอมยกนางสมุทชาราชธิดาของเราให้แก่ท้าวธตรัฐะแล้ว ครั้งนั้นพวกนาคก็พากันถอยออกไปจากพระนครได้หนึ่งร้อยเส้นแล้วจึงนิรมิตบ้านเมืองอันงดงามดังเมืองสวรรค์ขึ้นในสถานที่นั้น แล้วท้าวธตรัฐะจึงโปรดให้นำเครื่องราชบรรณาการไปถวายพระเจ้าพรหมทัตตามพระราชประเพณี เมื่อพระเจ้าพรหมทัตทรงรับเครื่องราชบรรณาการแล้วจึงตรัสสั่งให้พวกทูตกลับไปก่อนแล้วโปรดให้พระราชธิดาขึ้นเฝ้าบนปราสาททรงเปิดสีหบัญชรชี้พระหัตถ์ตรัสว่า ลูกเอ๋ยเจ้าจงดูนครที่เขาแต่งตั้งไว้นั้นซึ่งไม่ห่างไกลจากเมืองของเรานัก เจ้าจะได้เป็นอัครมเหสีในเมืองนั้นเวลาเจ้าคิดถึงบิดาก็มาเยี่ยมเยียนได้โดยง่ายครั้นทรงออกอุบายให้พระราชธิดาดีพระทัยดังนี้แล้วจึงโปรดให้เจ้าหน้าที่แต่งองค์ทรงเครื่องให้พระราชธิดาแล้วเชิญขึ้นประทับบนยานอันมิดชิด มอบให้แก่พวกอำมาตย์ของพระองค์นำไปส่งพระยานาคฝ่ายพญานาคก็ทำการต้อนรับเป็นพิธีอันใหญ่หลวงแล้วพวกอำมาตย์ก็ขนเอาพระราชทรัพย์ที่ท้าวธตรัฐะพระราชทานกลับไปถวายพระเจ้าพรหมทัตมากมายหลายประการ ในการนั้นพวกนางนาคที่เป็นสาวใช้ก็พากันจำแลงเพศเป็นนางมนุษย์รับปรนนิบัติ นางสมุทชาก็ได้บรรทมในที่นอนทิพย์ซึ่งมีสัมผัสอันดีหลับในทันที ท้าวธตรัฐะจึงทรงอุ้มนางสมุทชาหายจากสถานที่นั้นลงไปปรากฏในนาคพิภพบันดาลให้เมืองนาคเป็นเหมือนเมืองสวรรค์ให้พวกนาคจำแลงตัวเป็นเหมือนเทพบุตรเทพธิดาทั้งสิ้นในถิ่นพระราชอาณาเขตอันกว้างได้ห้าร้อยโยชน์ให้เสร็จก่อนพระนางสมุทชาตื่นบรรทมเมื่อพระนางตื่นขึ้นก็ได้ทรงเห็นบ้านเมืองอันรุ่งเรืองดังนั้น ก็ทรงฉงนและทรงปลาบปลื้ม พวกสาวใช้จึงกราบทูลให้ทรงทราบว่า บัดนี้พระแม่เจ้าได้เป็นอัครมเหสีของบรมกษัตริย์ ซึ่งเป็นเจ้านายของข้าพระองค์ในเมืองนี้แล้ว ขอพระนางจงทรงพระปรีดาปราโมทย์เถิด เมื่อพระนางสมุทชาได้ทรงสดับสุนทรวาจากราบทูลของพวกสาวใช้อย่างนี้แล้ว ก็ทรงยินดีอยู่ร่วมกับท้าวธตรัฐะโดยฐานะเป็นอัครมเหสีในนาคพิภพนั้น สิ้นเนื้อความในตอนนครกันแต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้